วันนี้มาที่โรงแรมฮิลตันพัทยานะคะ จอดรถเสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะ อยู่ที่ เอ ศูนย์ สาม นะคะ ค่ะ ไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไป ภายในล็อบบี้ของโรงแรมนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นลานจอดรถหรือเป็นอาคารจอดรถของห้างเซ็นทรัลเฟสติวัล ชั้นสองเป็นของโรงแรมฮิลตันนะคะ ไปเดินลงไปด้านโน้นแล้วก็เข้าไปภายในล็อบบี้ของโรงแรมค่ะเราเดินมาตรงนี้นะคะ ถ้าเดินตรงเข้าไปก็เข้าไปภายในห้างเซ็นทรัลเฟสติวัล บริเวณชั้นสองค่ะแต่เราไม่เข้าไปภายในห้างนะคะ เราเดินอ้อมมาฝั่งนี้ นะคะเดินไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ด้านโน้น ตรงนี้เขียนว่าอะไรคะ ห้องพยาบาล ไม่ไปค่ะ เราจะไปที่โรงแรมฮิลตันพัทยานะคะ ตรงนี้ค่ะฮิลตันพัทยา เขาบอก Hotel Entrance แล้วก็ไป rooftop ไปอะไรต่างๆไปเข้าไปตรงนี้ค่ะ เดินเข้ามาบริเวณนี้นะคะที่เราจอดรถชั้นสอง ตรงนี้ก็จะเป็นลิฟต์ ค่ะ เป็นลิฟต์เป็นชั้น สอง เอฟ นะคะเราขึ้นลิฟต์มาถึงชั้น สิบหก ของโรงแรมนะคะนี่ค่ะ สิบหก เอฟ บริเวณนี้ก็จะเป็นล็อบบี้ของโรงแรมนะคะ มีที่ให้นั่ง แล้วก็ ด้านโน้นก็จะเป็นเคาน์เตอร์เช็คอินนะคะ ส่วนด้านนอกมองลอดกระจกออกไปก็จะเป็นสระว่ายน้ำค่ะเป็น infinity pool ถ้าเป็นมุมโน้นก็จะเป็น ดริป เป็น cafe and restaurant นะคะ อยู่ชั้นที่สิบหก ตอนนี้ดูเคาน์เตอร์เช็คอินว่างค่ะ ไปเช็คอินกันนะคะตอนนี้มีพนักงานบอกว่าเราไปเช็คอินที่ Executive Lounge ได้เลยนะคะไปค่ะขึ้นมาจากชั้นสิบ
So car park level
หกนะคะ
nearly full.
จะไปที่ชั้น
Alright.
It's some some event here,
สามสิบ สามเป็น Executive
Yes, we
some special.
Lounge ของโรงแรมค่ะ
have the big um the government, the um, the Southeast Asia government to have a meeting.
Oh wow, wow, that's a reason then here.
Yeah. ใช่ ใช่ใช่ค่ะ Right.
Oh, also
Where you from?
nice.
You have land to
German, German. But we we come from.
เราขึ้นมาที่ชั้น สามสิบสาม นะคะ ตรงนี้เป็น Executive Lounge ของโรงแรม อุ้ยวิวสวยเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ยวิวสวยจังเลย นะคะ มองไป เห็นวิวทะเล เห็นนะคะ อยู่ Executive Lounge นะคะ มองไปด้านโน้นถนนเลียบชายหาด แล้วก็ไปพัทยาเหนือฝั่งโน้นนะคะ โอ้ยวิวสวยจังเลย ฝั่งนี้ก็เป็นวิวเมือง นะคะ โอ้ยดูบรรยากาศบริเวณ Executive Lounge ชั้นที่ สามสิบสาม ของโรงแรมฮิลตันพัทยานะคะ ดูวิวสวยจังเลย เนี่ยมองไปนี่เป็นวิวทะเล มองลงไปข้างล่าง บ้านเรือนผู้คนแล้วก็โรงแรมอื่นๆนะคะ วิวด้านนี้เป็นวิวเมือง ค่ะ แล้วก็มองย้อนขึ้นมาฝั่งนี้ มีที่นั่งเป็นระเบียงด้านนอกด้วยนะคะ บรรยากาศดีค่ะ บรรยากาศดีจริงๆนะคะ ชมวิวด้านนี้นะคะ บรรยากาศฝั่งนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งด้านนอก ใครอยากนั่งด้านนอกออกไปนั่งได้เลยนะคะ แต่ห้ามสูบบุหรี่ เขตปลอดบุหรี่นะคะ เนี่ยเขามี สัญลักษณ์บนโต๊ะตั้งไว้ทุกโต๊ะเลยค่ะ คือไม่ให้สูบบุหรี่ นั่งข้างนอกได้ แต่ห้ามสูบบุหรี่นะคะ ชมวิวไปจากฝั่งนี้ นะคะ วิวดีบรรยากาศดี ดูค่ะ สวยจังเลยนะคะ เรามาเช็คอินที่ห้อง Executive Lounge ของโรงแรมนะคะ เนี่ยพอดีช่วงนี้จะเป็นช่วง Afternoon Tea เนี่ยค่ะ เขาก็จัดเตรียมของว่างไว้ ก็มีแขกมาบ้างประปรายนะคะ นั่งอยู่ฝั่งโน้นสองสามคน สี่คนนะคะ ดูเขาจัดไว้ อันนี้เป็นแซนด์วิชนะคะ แล้วก็เป็นผลไม้นี่ค่ะ ผลไม้สด อันนี้ก็เป็นของขบเคี้ยวเล็กๆน้อยๆ เป็นขนม เป็นคุกกี้ ตรงนี้ก็เป็นเค้ก นะคะ ที่เขาจัดเตรียมไว้ เห็นไหมคะ อู้ดูน่าทานค่ะ นี่ดูค่ะ น่าทานนะคะ ในห้องโน้นก็จะเป็นเครื่องดื่มเย็น ฝั่งนี้ก็จะเป็นผลไม้นะคะ นะคะ มีส้ม มีเมลอน แล้วก็มีแตงโม นะคะ ด้านนี้ก็เป็นถ้วย เป็นจาน เป็นช้อน เป็นมีดเตรียมไว้ ฝั่งโน้นก็จะเป็นเครื่องชงกาแฟ มีชากาแฟบริการอยู่ฝั่งนี้นะคะ นะคะ ที่ Executive Lounge โรงแรมฮิลตันพัทยา ในช่วง เอ่อ Afternoon Tea นะคะ ออกจากห้อง Executive Lounge มานะคะ เดี๋ยวจะไปห้องพักของพวกเราค่ะ เขาบอกว่าอยู่ชั้น Executive นี่แหละค่ะ อยู่ชั้นนี้นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปห้องพักของพวกเรานะคะ เราได้ห้องพักวันนี้ ห้องสามสามศูนย์หกนะคะไปค่ะ ตอนนี้เรามาถึงห้องสามสามศูนย์หกแล้วนะคะ
So this time another room.
ไปค่ะ เดี๋ยวดูค่ะว่าห้องพักของพวกเราจะเป็นยังไง
This bathtub.
เปิดประตูเข้ามาค่ะ เดินผ่านห้องน้ำก่อนนะคะ ไปดูที่ห้องนอนว่าเป็นยังไง นี่ค่ะ ดูนะคะอันนี้เป็นเตียงนอนใหญ่เตียง king size นะคะ ดูค่ะ ส่วนอื่นๆเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้ อ๋อมีโซฟาให้นั่งด้วยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็น ทีวีจอใหญ่มีเคาน์เตอร์ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางของนะคะ เปิดม่านออกไปสิเป็นยังไง ฝั่งนี้ ดูค่ะประตูอยู่ตรงไหนเนี่ย <laughs> ประตูอยู่ด้านนี้นะคะ เปิดออกมาฝั่งนี้ก็จะเป็น ออกไปที่ระเบียงได้นะคะเปิดประตูได้ไหมอยู่ประตูหนักมากนะคะ อ๋อนี่ค่ะมาละ ระเบียงเล็กๆประมาณนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นวิวเมืองแล้วก็วิวทะเลฝั่งโน้น เป็นจอมเทียนแล้วก็บ้านอำเภอแล้วก็ถัดไปเป็นบางสะเรนะคะ มองไปด้านนี้ ก็จะเป็นพัทยาใต้นะคะซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่พัทยากลางนะคะ พัทยาใต้แล้วก็โน่นมองไปตรงนั้นเห็นเขาพระตำหนักนะคะพัทยาซิตี้ <laughs> ด้านโน้นก็จะเป็นเกาะล้านนะคะ บรรยากาศดีค่ะดูด้านนี้นะคะ เดินเข้าไปภายในห้องพักห้องนอนเตียงใหญ่เลยค่ะ เนี่ยสัมภาระของพวกเราวางด้านโน้นนะคะยังไม่ได้จัดลงเข้าที่เข้าทาง ดูฝั่งนี้เป็นเคาน์เตอร์บาร์ มีเครื่องดื่มมีชากาแฟเตรียมไว้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เขาก็จัดเตรียมไว้มีชากาแฟ แล้วก็มีน้ำดื่มนะคะ แต่ของขบเคี้ยวบางอย่างแล้วก็เครื่องดื่มบางอย่างเราต้องซื้อ ถ้าเราไม่ทานเราก็ไม่ต้องซื้อนะคะ ด้านนี้เป็นตู้เสื้อผ้า มีโต๊ะรีดผ้ามี เตารีด มีเสื้อคลุมอาบน้ำนี่ค่ะ แล้วก็มีรองเท้าใส่ในห้องนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเดี๋ยวมาดูห้องน้ำกัน อู้มีอ่างอาบน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ มองทะลุกระจกออกไป เห็นเตียงนอนนี่ค่ะเป็นเคาน์เตอร์ อุปกรณ์ของใช้ในห้องน้ำก็เตรียมไว้ครบครันนะคะ ฝั่งนี้เป็นห้องส้วมค่ะ แล้วก็สไลด์ประตูออกมา ด้านโน้นเป็นอะไรคะ ด้านนี้เป็นห้องอาบน้ำนะคะ ถ้าใครไม่อยากอาบในอ่างก็มาอาบในห้องนี้ได้ อันนี้เป็น อ่างล้างมือล้างหน้านะคะ อุ้ยดีงามค่ะ เห็นนะคะ คือเอ่อห้องพักเขาบอกว่าเป็นห้องสวีท เอ่อวิวทะเลนะคะ ซึ่งที่เราจองห้องมาเนี่ย เราจองห้องธรรมดามานะคะ ห้อง standard เออพอเรามาเช็คอินนะคะเอ่อวันนี้คือแขกอาจจะไม่เต็ม แล้วคุณผู้ชายเขาก็เป็นสมาชิกโรงแรมในเครือฮิลตัน ระดับเพชรนะคะ เราก็เลยได้อัปเกรดห้องพักเป็นห้องสวีท วิวทะเลนะคะ ห้องสวีท sea view ก็จะประมาณนี้ค่ะ ที่โรงแรมฮิลตันพัทยานะคะ ที่ห้อง Executive Lounge หรือห้องรับรองของโรงแรมฮิลตันพัทยาในช่วงค่ำเริ่มจากเวลา สิบเจ็ด นาฬิกาจนกระทั่งถึงเวลา สิบเก้า นาฬิกานะคะ ก็จะเป็นช่วง Happy Hour นะคะ คือเขาจะมีของว่างมีของกิน จัดเตรียมไว้พร้อมเครื่องดื่ม รวมถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ จะมีบริการ สอง ชั่วโมงค่ะ